สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ กับผู้ที่ เลี้ยงแพะทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมมาเจอ แหล่งอาหารนะครับ อันอุดมสมบูรณ์นะครับ ของน้องแพะนะครับ ดูครับท่าน ตลอด ทอดสายตานะครับ วันนี้น้องแพะได้กินอิ่มแน่ๆนะครับ อิ่มแบบไม่ธรรมดาครับอิ่มแบบจุใจนะครับ ดง กระถินครับวันนี้มันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะจัดให้น้องแพะ ได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับ ซึ่งนะครับ ก็ถือได้ว่า เอ่อเป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะครับของ อาหารแพะนะครับซึ่ง ถือได้ว่ากระถิน เป็น อุดมไปด้วย สารอาหาร นะครับ จะทำให้เราแพะของเราอ้วนนะครับ จัดเต็มที่เลยพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ ช่วงเช้าๆนะครับ ไม่เช้ามากเท่าไหร่ครับประมาณ เก้าโมงนะครับ ถือว่าเป็นเวลาที่อาจจะเหมาะสมเนาะ ไม่ ร้อน เท่าไหร่นะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงแพะครับสู้ต่อไปนะครับ เพื่อ ราคาจะ ถีบสูงขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ กฐินนะครับก็เป็น อาหารที่เรา สามารถลดต้นทุนได้นะครับ การเลี้ยงแพะนะครับ วันนี้ก็ เจอแหล่งอาหารใหม่นะครับ ปกติไม่เคยได้มาครับแถวๆนี้นะครับอันนี้จะเป็น ริมคลองสาธารณะนะครับหนองน้ำ เนี่ยครับ ซึ่ง มันขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างมานะครับ ดูครับพี่น้อง ไม่มีใครเห็นครับมีแต่ผมคนเดียวนะครับมันๆเลยประเทศนี้ จัดเต็มระบบเลยครับ น้อยมากครับแถวบ้านผมจะมีแหล่งอาหารแบบนี้นะครับ อันนี้ระยะทางประมาณ ที่มันขึ้นนะประมาณสองกิโลได้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยจะมี มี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  คนเลี้ยงแพะมากเท่าไหร่ส่วนมากจะ เขาจะเลี้ยงวัวควายกันนะครับ เขาก็ไม่ไม่ได้ตัดกันนะครับ มันก็เหมาะเลยนะครับ ดีกว่าเรา ไปซื้อหัวอาหารครับผม ไม่ไหวครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับมีใครแชร์ให้ผมบ้างเนาะ ช่วยแชร์นะครับเพราะว่าเผื่อที่จะให้ เจ้าที่หน่วยงานรัฐนะครับ ได้ เห็นความสำคัญของพวกเราบ้างนะครับผมที่เลี้ยงแพะตอนนี้ก็ยังถือว่า มีพี่น้องบางคนนะครับเกือบจะทุกคนนะครับเดือดร้อนนะครับ อยากจะได้ราคาดีๆเหมือนกันนะครับ ส่วนหน่วยงานภาครัฐที่ ได้ยินได้ฟังผมพูดอยู่นี้นะครับ ช่วยๆกันนะครับช่วย หาแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับพวกเรานะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะ มี ทางรอดนะครับ ชื่นใจบ้างนะครับผม ถ้าท่านได้ยินแล้วนะครับ ช่วย หาวิธีแก้ปัญหานะครับก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับ บรรยากาศตอนนี้ ครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้กับ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสู้ๆกันต่อนะครับ ใครหาสามารถหา แหล่งอาหารที่เป็น เกิดขึ้นธรรมชาตินะครับ เราก็ ใช้อาหารพวกนี้นะครับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันสามารถลดต้นทุนในการ เลี้ยงแพะได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เช่นเดิมครับ รบกวน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ